สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ขวัญสานฝันวัยเด็กมุ่งเรียนตำรวจเดินตามรอยพ่อ โลดแล่นอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็กสำหรับนักแสดงสาวอย่างขวัญอุษามณี และตอนนี้นอกจากงานในวงการบันเทิงยังเข้ามาต่อเนื่องแล้ว สาวขวัญก็ผันตัวไปเอาดีด้านธุรกิจเครื่องสำอางอีกด้วย จนตอนนี้ธุรกิจเติบโตดีตีตลาดทั้งเอเชียและในยุโรป เท่านั้นยังไม่พอสาวขวัญยังแบ่งเวลา ไปทำตามฝันคือการเป็นตำรวจเดินตามรอยคุณพ่อ ที่ล่วงลับไปแล้วโดยสาวขวัญได้เปิดใจว่าตอนนี้ขวัญพยายามเรียนในอีกโลกหนึ่ง ที่เรายังขาดอยู่ที่ตอนเรียนอยู่ ตอนนี้คือ PADA Course ซึ่งเป็นหลักสูตรการบริหารงานตำรวจในยุคดิจิทัล เป็นคอร์สที่รวมข้าราชการผู้ใหญ่หลายท่าน แล้วก็เกี่ยวกับธุรกิจที่พวกเขาทำเราก็ไปนั่งฟัง ไปนั่งเรียนรู้ ไปนั่งแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของธุรกิจ และประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ขวัญจะไปลงเรียนปปส.ขวัญเพิ่งไปรายงานตัวมาวันก่อนเป็นกิจกรรม เกี่ยวกับโครงการของตำรวจ และที่ขวัญอยากมาเรียนตรงนี้ เพราะขวัญอยากเป็นตำรวจ ขวัญอยากเดินตามรอยพ่อ อยากเป็นตำรวจมาตั้งแต่เด็ก ความคิดของเราไม่เคยเปลี่ยน แม้หน้าตาของเราจะเปลี่ยนหรืออะไรเปลี่ยนไป แต่ความคิดที่อยากจะเป็นตำรวจไม่เคยเปลี่ยนไป ก่อนที่ขวัญจะเข้าไปเป็นตำรวจก็ต้องรู้อะไรมากกว่านี้ ต้องเรียนรู้ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าฉันจะเป็นลูกตำรวจอยากเป็นตำรวจ ก็เข้าไปเป็นตำรวจได้เลย ขวัญต้องเรียนรู้กระบวนการของตำรวจ ในการปฏิบัติงานในหน้าที่แต่ละครั้ง ว่าเขาทำอะไรอย่างไร ซึ่งปปส.เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐาน เราไม่ได้เรียนโรงเรียนนายร้อย แต่ช่วงกลางของชีวิตแบบนี้เราก็สามารถเรียนรู้งานของตำรวจได้เช่นกันนั่นเองล่ะค่ะ